ทีนี้ทำอย่างไรจะปล่อยวางวางเฉยในสังขารเสียดายนี่แหละที่เรามานั่งสมาธิอยู่เนี่ยเราจะมานั่งเพื่อจะปล่อยวางวางเฉยในสังขารกายสังขารมันเจ็บมันปวดโอ้ยขี้ขานเด้วางเฉยในสังขารมึงปวดกระสังเพรัมึงควบคุมลมหายใจไปเมื่อลมหายใจรำงับกายก็รำงับด้วยหยุดเจ็บหยุดปวด เป็นสมาธิเมื่อเป็นสมาธิแล้วสังขารใหม่จะขึ้นมาอีกนะจิตตสังขารจะปุุงเป็นปุญญาภิสังขารนั่นๆสังขารมีสามสังขารกายสังขารวจีสังขารมโนสังขารสังแปลว่าพร้อมกระคระไปลว่กกระทํากระทําพร้อมกันกายสังขารนั้นอาศัยลมหายใจเข้าหายใจออกนี่ปรุงมันอยู่ ท้าเบิดถ้าบวหันใจเข้าหันใจออกกายสังขารอยู่ได้บ่ของเอเนหามไปถิมท่านจึงเรียกว่ากายัญยัตราหังพิกเวเอตังวัฏมิอัสาสปัสสาสังพิกสุทั้งหลายกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเรากล่าวว่าลมหายใจเข้าหายใจออกนี้เลยลมหายใจเข้าหายใจออกนี้แหละคือกายสังขารตัวสําคัญที่สุด ถ้าสามารถทําลมหายใจให้ละเอียดละเอียดละเอียดสงบจนลมไม่มีเลยกายสังขารก็หยุดปวดสงบเห็นบอกคนนอนหลับสังเกตบางคนนอนหลับทีเราหันใจเนี่ยไรกายลำงับจิตสังขารลำงับกายลำงับร่มหันใจก็ค่อยคอคนนอนหลับสอดสอดบวหันใจกระโศกกระชาก เป็นไ้แตว่าผู้ใดนอนโกนมันมีแนวตันข้อแล้วก็โกนกรอกกันคนโกงยังบแล้วไหร่ยังแกะอีกเลย <c oughs> ถ้านอนพวกพวกพวกไหนที่หายใจสะดวกกายสังขารลำงับนอนหลับลมหายใจเขาจะเรียบเข้าเรียบออกทีนี้ถ้านอนไม่หลับกายสังขารมันไม่สงบจิตสังขารมันฟุ้ง ผู้บ่าวผู้าสาวเพิ่นอนขึ้นหอดกันเด็กเดึกก็บหลับพอแม่ข้าเจ้าูงจักข้าเจ้านอนอยู่ได้ยินเสียงลูกสาวหันใจแห้งว่าสันเดกเดึกๆมาเป็นอย่างไรอีหลาว่าสันเด๊หล่ลูกสาวเพิ่งขึ้นหอดผู้บ่าวนอนบรลับพลิกไปพลิกมากเดึกๆว่าสันเด๊มันพบพ่วมสิตายแล้วหรันธรรมชาติมันบอก ถ้เฮาเนี่ก็คือกันแต่คนนอนบาลับเด็กๆมากน,<ฮ><ฮ>นอนบาลับใเพิน่นปัตตวะถ้าอยากจะให้มันนอนหลับง่ายเห็นบ่ละนี่พามานั่งดูลมหายใจนี่ยบอาแต่นนอหนานะัน่งอยู่กับลับหนาเง่งผลแง,ง่ฉี่ยรันเคิบ้นไปเพื่อนๆบ้านได้สอนซ้ำหนาวิธีนั่งหลับหนาเมนผู้ใดบอกสมาเหตเป็นแทนเนลนั้น เมื่อฮอดบ้านบ่เป็นสิไปบอกอ่างหมูโอ้ยไปฮัดนั่งลับนําอาจารย์สมภพพัชวาวาอาจารย์สมภพก็บ่ได้สอนจักเถื่อวิธีนั่งลับคอยมานั่งอยู่นี่ข่อยก็บ่ได้นั่งหลับงอเงี้ยแข่งให้มึงเจ้าเบิ่งนั่งจะแข่งเบิ่งบ่เบิ่งซ้าไปผิดผู้ลุงคนดู่ขึ้นมือเ้าวล่นอยู่ดี่ดิรู้เป็นจริงหรือแค่พี่ไป น่นมันระงับสังขารหูจักบอกกายสังขารมันระงับอันใดก็เพระว่าด้ออันขึ้นไปนั้งทึ่งบันนี้มันเป็นตัวข้อหักตายหลายหรือว่าอาจารย์สมพนสอนเนี่ยนั่นสมองก,การนั่งหลับต้องทําอย่างนี้นะเพื่อนวาอยู่บอก <laughs> <laughs> ว่าท่านได้บอกจะควบก็มาเป็นก่อนเถอะโอ้ บ่ไรย,ยังก็ได้นั่งรับใน็ดีเราเด้นี่เป็นว่าการวางเฉยในสังขารเสียได้ย่อมเป็นการดีนี่มาวางเฉยได้หลายเติบเลยเด้ี่อยู่ทางบ้านบ่ฮั่นได้เคยนั่งรับเป็นปานน,าานี่จักเถืาบ่ยเมื่อนี่หลุดว้างเฉยในสังขารก็ได้เว้ยบ่ผ้าน,นอนก็นั่งรับเอาก็ได้บานนี่กันยอนนอนอีรีเหงส่บววรับไปกว่านี่บบาตนี่นั่งกันยังรับ เมืองฮอดบ้านในี่สิหูเมือบ่อนอ้อลูกไห่มาเหาอยู่ตะลางมันสิรับดีพอร์ตอยู่นี่นั่งกันยังรับเว้ยนี่ทีนี้ชีวิตนี้ควรจะให้มันเป็นอย่างไรสูงสุดอปิเตสังนิโรธายะปฏิปติยาติซาทุกาการปฏิบัติเพื่อดับสังขารเสียได้ยิ่งเป็นการดี ถ้าไม่ถึงขั้นอนาคามีนะดับสังขารไม่ได้หมดพระอนาคามีท่านดับสังขารระดับที่ภาษาทางวิชาการเรียกว่าสัญญาเวทยิตะนิโรธหรือบางทีเราเรียกง่ายๆว่านิโรธสมาบัติพระผู้ที่เจริญ สมาธิภาวนาบรรลุธรรมชั้นสูงระดับอนาคามีจะเป็นผู้สาม,มารถดับสังขารทั้งสามได้กายสังขารลมหายใจเข้าหายใจออกดับเข้านิโรธไม่หายใจเจ็ดวันท่านอธิษฐานสูงสุดเจดวันดับวจีสังขารความคิดเอามาพูดภาษาวิชาการ่าวิ ตกวิจาร์คือความคิดจะเอามาพูดมาปรุงเป็นคำพูดเนี่ยดับมโนสังขารสังขารฝ่ายตัวรู้ประกอบด้วยสัญญาและเวทนาสัญญาความสำคัญมั่นหมายจำได้ไมร้รู้แดงดำพุ้มแหลมสุขทุกขต่างๆเหล่านี้พวกเวทนาพวกสัญญาดับ ผู้เข้านิโรธสมาบัติไม่มีร้อนไม่มีหนาวไม่มีเจ็บไม่มีปวดเอาไฟไปเผาก็ไม่รู้จักเจ็บเพราะฉะนั้นพระอริยะเจ้าระดับอนาคามีเมื่อท่านจะเข้าสู่นิโรธสมาบัติท่านจะไปหาที่ที่มันปลอดภัยกลัวคนจะไม่รู้เดี๋ยวเขาจะเอาไปเผาทิ้งหรือเขาอาจจะเข้าใจว่าคนตาย ท่านยังไปอยู่ในซอกเขาในลอมฟางหรือในที่อันปลอดภัยอธิษฐานจิตด้วยความที่มีความชำนาญมากในวะสีเจโตวะสีมีอำนาจในจิตจะเข้าท่านอธิษฐานท่านนั่งประพ๊กทีเดียวเลยดับวจีสังขารดับไปก่อนความคิดที่จะเอามาปรุงคำพูดอย่างนู้นอย่างนี้หมด หมดความคิดก่อนอันดับสองมกายสังขารดับตามหลังลมหายใจเข้าหายใจออกของผู้ที่เข้าสู่สัญญาเวทยิตานิโรธดับไปอันที่สามมโนสังขารสัญญาเวทนาดับเหมือนคนตายผิดแต่ว่ามีไออุน่นเอามือไปค้ำดูยังอุ่นๆอยู่ได้เจ็ดวัน ดินน้ำไฟลมที่ปรุงกันอย่นจะค่อยละเหยออกไม่มีเข้าไปถึงเจ็ดวันนี้จะเย็นมากท่านก็จะออกมาผู้ใดได้ทำบุญข้าวเม็ดเดียวผักเส้นเดียวได้บุญมากมากทันตาเห็นผู้ที่เข้านิโรธสมาบัติออกมานิโรธสมาบัตร,ออร,ตร,ระดับนี้เป็นอริยะสมาบัติ ต้องระอนาคามีพวกเรามาโชว์กันว่าเข้านิโรธแก๊กแขงแกแดงน้ำตาไหลน้ำปากน้ำลายน้ำมูกไหลออกมาแล้วมันเป็นเพอรเวอร์สเพเวได้บาดเนี่ยบ่พ่อบาดขาดไปเธอละสลึงเธอละสองสลึงเขา่าเข่าไปเรื่อยๆเป็นบาดสังบาดเนี่ยดีบุดีไปหารหัวมูเขานิโรธไปนอนในโรงผนบาดเนี่นอนไปนอนมากเขาคุกจ่อย ข่าวภาวานาพุทโธคนนี้บ่าเขานิโรธชมาบัติมาสันเข้าลงเลยมันจะไปทำหลอกลวงกันไม่ได้นะเรื่องอย่างนี้บาบปปังรกแก,ก,กนกันได้ไปหาเหตุพวกเราไม่มีภูมิธรรมถึงนั้นท่านจึบอกว่าอปิเตสังนิโรทาย,ยะปฏิปฏิญาติสาธุกาอันหนึ่งการปฏิบัติเพื่อดับสังขารเสียได้ยิ่งเป็นการดีถ้าเข้าถึงระดับดับสังขารเสียแล้วก็ปลอดภยัย ไม่มีโอกาสที่จะกลับคืนมาสู่โลกนี้อีกวัตถุสงสารจึงเรียกว่าอาาคามีอานาคามีแปลว่าผู้ไม่กลับมานันรีเทิร์นเนอร์ไม่กลับคืนมาสู่อารมณ์ของโลกถ้ายังไม่สามารถเป็นพระอ,อรหันต์เดียวน้ตายปั๊บจะไปอุบัติขึ้นอยู่ในพรมโลกสุทธาวาสห้อาอวิหาอัตปาสุทศีสุทศากนิฐาแล้วแต่ต 5, อินทรีย์ทั้งห้าอันใดอันหนึ่งมันจะเข้มข้นกว่ากัน จึงไปอยู่ในระดับห้าชั้นนี้ชั้นใดชั้นหนึ่งตามอินทรีย์ทั้งห้าที่มันเป็นตัวนำทีนี้พวกเรานี่มหัดปล่อยวางในสังขารเสียก่อนกายสังขารก็ดูลมควบคุมมันจนมันรำงับลงรำงับลงยังดับไม่ได้แล้วก็มหัดปล่อยวางในมโนสังขารจิตสังขารคือความคิด นั่งอยู่นี่คึ้นอย่างเมื่อเด้ะมื่ออื่นนี่เมื่อสวะหือหาเรื่องไปล่าอาจารย์มาเพิ่นมนุ่นอยู่หันอยู่นี่บ่หนีน่จิตสังขารมันปุ่งเฮาก็บหูมันไปแหน่มึงมึงสิตัวกเว้ยนี่เพิ่นว่าปล่อยวางในในสังขารบ่เห็ดน้ำมันแห่มันขึ้นไปซื่อๆนี่เพิน่นนมีโนด้เด๊เพิ่นจากไปเพิ่นขึ้นไหวมีแต่เรื่องดอก ขัน่าเพื่นไม่ไง่บาทนี่นั่งอยู่มันมอยุซื่อนี่สังขารคือมันปรุงทั้งจิตไปบอกเพื่นว่าอีหน่อยสิออก,ล,กอลูกจยบ้านบ่หรือสิว่าใครหรือสว่าหมอนักผู้ขาเบิดยาบ่พรอวะเอ็งนอยก็ถือขันหาเวิร์นทนตัวบาทนี่ยผู้ขาบุญบ่มีบ่มีผู้อยู่เฮื่อนล่าพอบานมาได้สามมือเมื่อสักก่อนปีนาชิมาอแล้วไป อันผู้จังนึ่งบ้านในผู้คาบอสบายไข่มาเถงและ,ละหักอยากมาคนตัวได้นหน่อยๆก็เอาไปทัดไข่เจังไในบ้านีนค่ำบงังคีงบ่ไรเนื้อคู่ค่ำบงังคีงไม่ออกอเป็นไข่คีงบ่ห่อนไผสิหูหอมปัวเจ้าเด้ชคนบา้า <c oughs> ไม่เอาเลก็เลยจะบอกคนตัว ขั้นเจ้าหนาวถือไข่อย่าไล่ล่าผาห่มแม่ใหญ่เอ๋ยขั้นไข่ขิงบ่ห่อนไผยสิอหูหอมปัวเจ้าเด้ขันว่าพระบาตรนิสิตม,มัตัวว่าผมบ่สบายเพินพ่นปัสิข่ำขิงเบิ่งบาตนี่ยมึงดูขิงห่อนแต่บ่กข่ำเบิ่งหน้าผากพันเย็นจ้าจ่อยอยู่ไหนต้องตัวแนวใหม่บาตนี่จิตตสังขารมันฝุ่งต้องว่าหลับนิมนต์เขาไปสิต้องไปซะก่อนเปิดบัตรด่ว ขี่แท้พญามานหนวนหนีผ่านัางแต่เด็กโพดกินเข่ากับสวยๆสิบบเป็นโรคอัมพาตตายบัวบาดนี่เพบะซสิบุเป็นโรคกระเพาะเสบะเห่อเพบะเน่ากินกันนั่นได้กินเอากอดดอกวัวเสดได้กินว่าวจังสั่นจังสี่อยู่กืนน้ำลายไหลเอื้องเมื่อนาเวยตักแต่เศร้าบนตีโป่งปุ้งขึ้นมืออื่นพผ่นแม่นวั่นศินท่นนี่เขาต้มงเขาต้มงเขาต้มเสียกองเสียกองเด้อ เดิกๆตื่นขึ้นมาตีกองเอินข่าต้มข่าต้มขาต้มข่าต้มเสียกองเดิกพินใส่ของน้อยๆซับปัสุท้ายว่าเขานมบ่ทันเพราะเราไปบิดาบาดยาได้เมื่ออื่นปารีปัญพาจิตตังขานมันปุ๋งยาสุไปเสื้อหัวมันหลายมันส่วนหนีนั่นฮัดปล่อยวาง เพิ่นยังบอกว่าการปล่อยวางในสังขารเสียได้ย่อมเป็นการดีเธอนี่ว่างได้ซสำนี้คือเธอนาว่างอีกมึงคือตื่นตื่นกูไปนะมึงคือจากสีกศิกะเจ้าคอยสิยูหนีวางไปว่างไปโดนของมันเก่งเลยบอกคือด,ดนบาดนี่พอคืพอพ่อคืนหูคือเศร้า เอวังสีคังเอวังตุวตังฉับพันทันทีทันได้เพนว่าเมื่อเธอเกิดความคิดขึ้นเสยถาปิภิกเวยรภารวาปุริโซเหมือนบุรุษผู้มีกำลังชิวหักเคเคระบินดังสังยูหิตวาอปกสสิเลนะบมเมยยะเหมือนบุรุษผู้มีกำลังเอาลิ้นตะร่อมน้ำลายไว้ปลายลิ้นแล้วก็ทมทิ้งโดยไม่ยาก ถมความคิดถมสังขารออกไปจังเสร็จนังจโลเสยเตยเวอยจังเสร็จเป็นอย่างขันมันคิดวไปจากเมื่อเมื่ออื่นจังเสรจทมชิม <c oughs> <c oughs> เห็ดง่ายๆคือทมน้ำลายนี่เพัดิดเลโมเมนต์คอยเบาได้พระพุทธเจ้าระเบา ชิวหักเคเคระบินดังผลงานนั้นถามอาจารย์ประสิทธิ์่นเก่งกาข่อยชิวหาเนี่แปลว่าลิน้นชิวหักเคเคระบินดังสังยูหิตวาเอาปลายลิน้นตะล่อมน้ำลายไว้ก้อนน้ำลายเคระแปลว่าน้ำลายบินดะแปลว่าก้อนตะล่อมน้ำลายไว้ในปลายลิ้นมันเป็นก้อน อพากิสเลเนะบัมเมยยะทมทิ้งโดยไม่ยากฉันนั่นเป็นว่าทิ้มจังสิคึดอีกยังขึ้นมาจังสิอันนี้เราคึดนรถอ้อยอิงดูเือขึ้จังหวัดติคกสินเอากรดอยักเศร้าเด้กับผดเสียดายหินหินฝนเสียดายความคึดฝนผู้คือคึดดีเถี่นองฝนว่าคึดดีเถไรวันนั่งสมาธินี่บ่คือนอนคอดอยู่วัดได้ขึ้เมื่อในสิพ่าแม่ออกแม่ตนปฏิบัติธรทำฝนว่าตัว หาโอกาสจัดงานอย่างดีเพื่อมาเมื่อนี่สิเอาคักคืออยู่นีละเพื่อนเมื่อหอดบ้านได้ร่รอกจักสองมือสามมือตีสองเพั่นกับลูกคันมานั่งคือแต่ตวอ่องต่อหอดมือสองมันนี่ตีสองเข่งไปหอดมือสามมันนี่สีอืดๆก่วเก่าเีกาเมานั่งอยู่ได้ดอกจักเศร้าหน้าที่ย่างสูง จังหน่อยกับมือขั้วเส้นมอสสมควรเก่เวลาแล้วมันว่าตัวอันมาอยู่นี่มันมีหมูมันเก่งนนามูได้คอยจะสั่นมันอย่างเมื้อไว้สั่นนี่หลวงพ่อฮั่นแจ้งหลวงพ่อฮอบาดเอาบุงยังบุงยังไว้เว้ยก็พอวดเว้ยดับเจ็บมือหนึ่งก็สิบ่พ่อได้ฝึกขัดเจ้าของนี่สุขฆ่าตนบ่ปานฝานหัวบ่มเพิ่นบ่มให้บ่คือเจ้าบ่มเองเพิ่นา มันน่านสุกอยู่ต้นนั่นอยู่ซื่อๆอยากให้มันดีเอาเองอยู่วัดผลมันบูดีขึ้นมาไม่เนี่ยมันน่านสุกแล้วมาฝานหัวบ่มมงหงุ้งวิเจกหัวเป็นทั้งฝนก็ได้ว่าไม่นน้ำหมากฟ่องแต่กันแดงแกวายเวิร์แล้วเปล่าล่ะพายแข็งขาวกับน้ำหมากถือกันดีแต่ไหนบัดเทื้าห้าบ่มมันแล้วมันก็สุก เพิ่นบ่มไห้่บ่ปานเจ้าบ่มเองเพิ่นว่าอยากจะให้มันดีเองเนี่ยมันไม่ดีคิดอยากดีมันก็ไม่ดีต้องมาฝึกเรียกว่าอบรมบ่มนิสัยไผสิมาอบรมเจ้าของได้พอเจ้าของอบรมเจ้าของแฮาจังเอิญกันมาเป็นหมู่เป็นหมู่มาอบรมซอยกันนี่เป็นทีเลี่ยงกันพระพุทธเจ้าพนพนย่องท้ได้มาเป็นหมู่เนี่ย ดูก่อนพิสูจ์ทั้งหลายนายโคบานผู้ฉลาดมเมื่อจะต้อนโคข้ามฝั่งแม่น้ําน้ําเต็มเปียมฝั่งในฤดูสละทะสมัยแม่น้ําคงคาฝั่งทิศบุรพานน่นนายโคบาลผู้ฉลาดตรวจด,ดูท่าลงพร้อมทั้งท่าขึ้นอย่างปลอดภัยแล้วจึงต้อนฝุงโคลงไป ส่วนนายโคบานผู้ไม่ฉลาดตัวดูแต่ท่าลงไม่ดูท่าขึ้นต้อนฝุงโคลงไปหัวหน้าโคลงไปก่อนต่อมาโคหนุ่มโคสาวโคใช้งานโคแก่โคเท่าก็ไหว้าตามไปถึงฝั่งโน้นไม่มีท่าขึ้นไหว้วนไปเวียนมาถูกกระแสแห่งแม่น้ำคงคาพัดตีจมลงไปตายในแม่น้ำถึงความพินาศ ฉันใดสมณพราหมณ์ผู้เป็นเจ้าหมูงเจ้าคันนะไม่รู้จักอุบายที่ชอบในการฝึกฝนอบรมซึ่งกันและกันบางแห่งปฏิบัติธรรมมีแต่ผีบาทคือกันกันกบไรลงววขมหนามบวบิงทาขืนไหลแต่ทานลงตอดลงหลดมีแต่เป็นบ่าห้องไห้กามีสาระผัดอย่างขันเป็นบ้ามัสนะสีเอากันบาาในห้าลาเอาก็ร่อปานี ดีที่นี่เขาไหลลงทาหาบนขึ้นดีๆีันปะภิกษุผู้เป็นปาโมผู้เป็นประธานสดับศึกษาสันตานังสืบต่อทารนังทรงไว้ซึ่งหลักธรรมอันพระศาสดาสั่งสอนเปรียบเสมือนนายโคบาลที่ตรวจดูท่าขึ้นท่าลงแล้วก็นำสู่การอบรมซึ่งกันและกัน หัวหน้าโคลงไปก่อนต่อมาก็ลูกฝุงโคหนุ่มโคสาวโคตัวแก่แก่โคตัวเท่าเท่าโคใช้งานไหว้ตามไปตลอดทั้งโคน้อยๆเกิดมาใหม่ๆก็ว่า้คลอเคลียไปกับโคตัวใหญ่ๆไปสู่ท่าอันปลอดไฟภัยฝั่งโน้นก็พากันขึ้นฝัง่งโดยปลอดภัย โคเหล่านั้นมันได้อาศัยซึ่งกันและกันในกระแสะน้ําคือแต่าเนี่ยโคเท่ากับเปมนยาปูเ่าทั้งหลายเนี่ยนั่นพอไงญมันเจ็ดติบแปดสิบไม่ไงเจ็ดตีแปดสิบซากไม่กันเท่าหลังกวมางมันโคเท่ากันสมุนีนโคหนุ่มโคสาวเนี่ยโคใช้งานโคน้อยน้อยนินน้อยน้อยจัวน้อยน้อย,อยมิลิ้นมิลิน อย่างน้ำก้นไปรับบาดรับอาหารหัวบุพนป่าญย่าคู่บาบังเบิดอาศัยไปน้ำกันตีละครั้งข้า,เ,ขาเจ้ากับมานนังน้ำเจ้าเงานอน่อนกับเงาน้ำเจ้าเจ้าผ้าไปเอาเขาคอยกับไปเห็นอะไแห่งเป็นาหากโคตัวน้อย,อยมันไหวไม่เก่งมันก็เอาข้างของมันเนี่ยเกยเอาข้างกายดากตัวยังใหญ่ไปเคยเห็นอยู่บอกมันขบนั่งลอยเฟียกันไป เต่าหนีก็เฟี้ยกันมาไหนละครเม้งเม่งขีคานเด้ก,ก็เฟี้ยมูไปมูหาไปเนี่อเป็นสี่ตัวมันได้อาศัยกันเพราะฉะนั้นนี่คือชีวิตนี้ควรจะให้มันเป็นอย่างไรหนึ่งอย่างน้อยให้ถือเอาแก่นสารในชีวิตนี้สองถ้าดีขึ้นกว่านั้นหัดปล่อยวางในสังขารให้ได้ สังขารคือความคิดปรุงแต่งบุตเดียวอยากซิกบุตเดียวอยากบวชอยู่ดีๆอยากเป็นมหานิกายเป็นธรรมยุทธ์ดีๆแล้วเป็นมหานิกายสังขารปรุงอยากไปรหยัดธรรมยุทธ์งานไปงานมาจนมีบรร่นงานแต่ผู้ลงคนมันปรุง <c oughs> อยู่ดีๆเสียงกุกๆก,กักสังขารปรุงต่อไปผีมาแล้วบอกพะวกรรมฐานยยานปิบไปเห็นปิบเขาตั้งว้คนหัวลุกเป็นปุ่มเพะวะ สังขารมันปุ่งไม่รู้จะปล่อยวางนัง่งไปนี่มันคิดนั่นเอาความคิดนั่นมาดูมารู้จักมาวานใช่ว่าจิตตะสังขารังปฏิสังเวทีอัสะปัสสิทสามีติสิกตีเบาอยู่มอวันนี่พิสุนนั้นทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตสังขารแล้วหายใจเข้าหายใจออก นั้นคือรู้แล้วจะปล่อยวางมันต่อมาประสัมพยังจิตสังขารังยังจิตสังขารที่มันปรุงแต่งให้มันลำงับลงเข้าหมาูมันดูดูขอมันเศร้าเลยเศร้าขึ้จจนจะโลนี่ชีวิตควรจะให้มันเป็นอย่างนี้สูงสุดให้มันดับสังขาร